Mango Mojito
เอาล่ะ ช่วงนี้เปลี่ยนฤดูรักษาสุขภาพกันนะ แล้วเจอกันวันจันทร์จ้ะ เลิกได้
ขอบคุณค่ะคุณคร
ขอบคุณค่ะคุณครู
ู
จ้านักเรียนทุกคนกลับบ้านกันดีๆนะ
<laughs> เรากลับกันเถอะมินจี
ชเวจาดู
ค่ะ
อย่าแวะไปกินอะไรที่ไหนต้องตรงกลับบ้านไปเลยนะ
เออค่ะกลับเลยค่ะ เป็นเด็กดีนี่ยากจัง ว้าวมันอบนี่มินจีโมทำอะไรอยู่นะรีบมาเร็ว <laughs>
ครูบอกว่าอย่าแวะกินอะไรไม่ใช่เหรอ
แล้วยังไงอ่ะเธอไม่กินเหรอ
ไม่อะฉันกินด้วย
นี่จ้าระวังระวังล่ะมันร้อนมาก
ว้าวขอบคุณมากค่ะ
เออ เดี๋ยวสิคะ
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนนะคะ ไหนดูซิอื
เออ
ม เออ ว่าแล้วอันนี้ต้องใหญ่กว่าอ้าวมินจีของเธอ
ปะโธ่
เออ
ตัวเล็กแค่นี้ไปไหนก็คงไม่อดตายอ่ะ <laughs>
ว้ายร้อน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 
เฮ้ย
โอ้ยร้อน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 
มันร้อนนะค่อยๆกินสิจาดู
ไอ้มันเผานี่แหละอร่อยที่สุดในโลกแล้วอะนั่นโตบกกีมินจีรีบมาเร็ว
อ๋อ อ๋อฉันยังกินมันเผาไม่หมดเลยนะ
อร่อยจริงๆเลย ต๊อกบกกีเนี่ยอร่อยที่สุดในโลกเลย
ไหนเมื่อกี้บอกว่ามันเผาอร่อยสุดไง
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวต๊อกบกกีก็ได้ยินหรอก นี่คุณป้าคะ
อ๋อว่าไง
สองคนกินคนละห้าอันห้าร้อยวอนถูกไหมคะ
จ้าถูกต้อง
เออจาดูกินไปหกอันนะ
ขอบคุณมากค่ะ อ้ายอร่อยสุดๆเลย
หรือว่าเราดูผิดจริงๆแต่เราเห็นนะว่าจาดูแล้วทำไมจาดูโกหกว่าห้าอันล่ะหรือว่าเขาจะสับสนใช่แล้วต้องเป็นแบบนั้นแน่ๆจาดูท่องสูตรคูณยังไม่ได้เลยโอ๊ยยิ่งคิดยิ่งงงรอฉันด้วยเราสงสัยเพื่อนสนิทตัวเองแย่จริงๆเลยขอโทษนะจาดู
มินจีเมื่อกี้ฉันกินตอกโบกีหกอันแหละ
ฮะ จะจะจะจริงเหรอ
ก็โดนโดนกินไปเจ็ดอันยังบอกว่าห้าเลยคนอื่นเขาก็ทำกันทั้งนั้นแหละคราวหน้าจะลองแปดอันดู
เฮ้ย จาดูโกหกแบบนั้นมันแย่มากนะ
อะ
ป้าก็ต้องลำบากขายของอยู่ข้างทางนะ ต๊อกบกกีอันนึงอาจส่งผลต่อความเป็นอยู่ของครอบครัว
ความเป็นอยู่ของครอบครัว
โอ้ โอ้แม่ขอโทษ วันนี้มีคนโกหกเรื่องจำนวนต๊อกโบกี แม่เลยไม่มีเงิน
แหมไม่มั้ง
เธออาจจะทำให้ความเป็นอยู่ของหนึ่งครอบครัวลำบากมากก็ได้
อ่ามินจีฉันทำผิดเองแหละที่ฉันหลอกคุณป้าและกินต๊อกโบกีเพิ่มอีกอันฉันไม่รู้ว่ามันผิดขนาดนี้
ดีแล้วจาดู หรือว่าตัวเองผิดก็ดีแล้ว
มินจี <laughs> ขอบใจมากเพื่อนรัก
ก็เราเป็นเพื่อนกันนี่นาเออเอ้ย
<laughs> อะ
เราเอากระเป๋าไปเก็บแล้วมาเล่นโดดยางกันไหม
เอาสิเธอดึงฉันขึ้นมาจากหลุมแห่งความชั่วมินจีเธอเป็นเพื่อนที่ดีจริงๆแม่คะหนูกลับมาแล้วค่ะ
จะดูมาแล้วเหรอมาได้จังหวะพอดีไปตลาดกับแม่หน่อยสิ
ทำไงดีล่ะเนี่ยหนูมีนัดเล่นโดดยางกับมินจีเพื่อนที่แสนดีของหนูแล้ว
งั้นเหรองั้นก็ช่วยไม่ได้อุตส่าห์กะจะซื้อขนมพุงออให้
โอ้ย จาดู
ตายแล้วดูพริกนี่สิพริกวาลีดูน่ากินมาก
แน่นอนอร่อยมากเลยแหละเดี๋ยวขายให้สามพันวอน
ฮะขอสองพันวอนเถอะค่ะยาวๆแบบนี้ไม่น่าอร่อยหรอก
อ้าวไหนเมื่อกี้บอกว่าน่ากิน
แหมฉันว่าสองพันวอนเถอะนะคะนะ
หืม
แล้วก็อันนี้ขอแถมแล้วกันนะคะ
เอ้ยเออไม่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 ใจไม่ใจ
ไปเถอะจะดูลูก
โอ้ยปล้นกันชัดๆเลยเป็นโจรหรือไงเนี่ยฮะ
นี่แม่ทำเกินไปหรือเปล่าอ่ะพริกหนึ่งลูกของยายเขาอาจส่งผลต่อความเป็นอยู่ของครอบครัวก็ได้ แม่ทำให้หนึ่งครอบครัวต้องตกที่นั่งลำบากนะ
แหมแต่งเรื่องซะเป็นตุเป็นตะเลย
แต่งเรื่องเหรอ
เลิกเพ้อเจ้อแล้วตามแม่มาได้แล้ว
แม่ เพราะงั้นนะมินจีฉันสรุปได้แล้วว่าถ้าฉันอยู่กับแม่ฉันคงกลายเป็นคนดีได้ยากกว่าการเอาอูฐสอดเข้ารูเข็มอย่างแน่นอน
เรื่องนั้นน่ะแม่ฉันเองก็คล้ายๆแบบนั้นเลย
ดังนั้นนะมินจี ฉันคงจะยากแล้วแต่เธอต้องเป็นเด็กดีต่อไปนะ
จาดู
กลับไปเถอะ ฉันจะกลับสู่ขุมนรกแห่งความชั่วแล้ว
คนอะไรถึงได้นิสัยแย่แบบนี้นะแกระวังจะโดนสวรรค์ลงโทษเขาสักวันหนึ่งคอยดู
เอ้ย แม่คะบ้านเราไปเข้าโบสถ์เข้าวัดบ้างดีไหม
หืม อยู่ๆเพ้อเจ้ออะไรกันเนี่ยฮะ
ต่อไปเราเลิกทำชั่วแล้วมาเป็นคนดีกันเถอะนะ
เจ้าเด็กคนนี้นี่มัน
เออเออ
อ๋อ
นั่นใครคะ
นี่แม่หนูช่วยยายซื้อหมากฝรั่งกล่องสิ
อ๋อ
เข้าไปบอกแม่หนูให้ช่วยซื้อทีวันนี้ยายขายไม่ได้เลย
เลิกหวังจากบ้านเราเถอะค่ะ แม่ของหนูน่ะ
ใครมางั้นเหรอโอ้ตายแล้วหนาวจะตายเข้ามาเถอะค่ะ
เออ
นี่แม่ยายเขาน่าสงสารนะแม่จะทำอะไรอ่ะ
อืมอืม
นี่ค่ะค่อยๆกินนะคะเดี๋ยวช่วยซื้อหมากฝรั่งหมดเลย <laughs>
คุณพระคุณเจ้าขอบใจมากจริงๆ
เออ เออ
นางฟ้า <laughs> ค่ะ <laughs>
นี่มันเรื่องอะไรกันน่ะ เอ้ยพูดตามตรงไม่เข้าใจแม่เลยจริงๆกลางวันเป็นปีศาจตกเย็นเป็นนางฟ้าเอาเป็นว่าเราจะไม่เป็นนางฟ้าครึ่งเดียวแบบแม่หรอก
เอ้ย เออ สองบุคลิก เออเนอะ เออ
ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ชเวจาดูจะเป็นเด็กดีเหมือนนางฟ้าเลย <laughs> เอ้ย พรุ่งนี้อุตส่าห์ตั้งใจจะเป็นคนดี วันต่อมา ไอ้เพิ่งจะตัดสินใจจะเป็นคนดีแต่ทั้งโลกกลับดูสวยงามไปหมดเลย
โอ้ยเหนื่อยชะมัด
อะ
เออ
คุณยายคะต้องการให้เราช่วยนี่
เออ โอ้ยหลังฉันโอ้
คุณยายคะ เดี๋ยวหนูช่วยเองนะคะ
โอ้ โธ่ลูกช่างมีน้ำใจจริงๆ
<laughs> หนักมากเลยอะ
นี่นี่นี่ยายกำลังขึ้นข้างบนนะ
ตายแล้วขอโทษค่ะหนูใจร้อนเกินไปหน่อยอะโอ๊ย
ว้า
ว้าย
ตายแล้วถั่วฉัน โอ้ มัวทำอะไรยังไม่รีบไปเก็บอีก
ค่ะ นี่ค่ะ ที่เหลือหาไม่เจอจริงๆขอโทษค่ะแต่หนูตั้งใจจะช่วยจริงๆนะคะ เฮ้ยจะเป็นเด็กดีนี่ไม่ง่ายเลย เอ๊ะ เจ้าหนูบอกพี่สิว่าเป็นอะไรอ่ะพี่ใจดีคนนี้จะช่วยเอง
ตรงตรงตรงนั้นน่ะ
เหรอ อ๋อ โอเคพี่ใจดีคนนี้จะได้ไปเอามาให้เองน้องรอพี่เดี๋ยวเดียวนะ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว จับได้แล้ว อะไรกันเนี่ย โอ้เดี๋ยวน้องอย่าร้องไห้นะพี่ก็แค่อยากช่วยน้องไม่ใช่เหรอ
เจ้าหนูเป็นอะไรไปอ่ะ
พี่คนนี้พี่คนนี้เขา
เออ เออ
อ่ะ
เอ
เด็กนิสัยไม่ดี
เออเออ
โตขึ้นประถมและยังรังแกเด็กน้อยอีก
เออโอ๊ย
นี่แน่
เออเปล่านะคะเออหนูไม่ได้ หนูไม่ได้ทำนะ
เย้
เราน่ะพยายามพยายามมากเพื่อที่จะเป็นเด็กที่ดีขึ้น
เฮ้ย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 โอ้ยเหนื่อยกว่าจะหลอกล่อได้เฮ้ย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  อย่า หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เออขอโทษด้วยค่ะขอโทษด้วยค่ะหนูอยากเป็นเด็กดีแต่หนูทำคนอื่นเดือดร้อนทั้งวันเลยขอโทษด้วยค่ะขอโทษจริงๆค่ะ
เฮ้ย กว่าจะจับได้ แม่หนูน้อยน้าจับโจรล้วงกระเป๋าได้เพราะหนูเลยนะ
เออค่ะ
หนูกล้าหาญและทำเรื่องที่น่าชื่นชมมากเลย
เออหนูหนูหนูเหรอ
เออแม่หนูจ้าป้าขอบคุณมากเลยนะ
อาจิ๊บจอยค่ะ หนูเขินเลยนะเนี่ย
หนูเก่งมากจริงๆ
ป้าจะขอบคุณหนูยังไงดีนะ
เขินเลยนะหน้าแดง
เอ็ม ซี เอ็น Global เอ็ม วี Group
Mango Mojito
흘러가는 시간 지나가는 오늘.